สวัสดีนะคะ เช้าวันจันทร์ออกมาใส่บาตรเหมือนเดิมนะคะ ก็พาสี่ขาออกมารอใส่บาตรเหมือนเดิมนะคะ โน่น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 ข้าวเหนียวหนูข้าวเหนียวนะคะข้าวเหนียว อันนี้ข้าวตากหมาสีแปก อันนี้หมาโดนปล่อยที่ป่าอ้อยนะคะ อันนี้ก็คือข้าวปูน แมวลายวัว นี่ก็แมวโดนปล่อยที่ป่าอ้อยเหมือนกัน เลี้ยงกันมา 4 ปีแล้ว โอ้โห วิ่งไวมากไอ้ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวนี่มาอยู่กับที่บ้านนี่5 เดือนแล้ว หลวงพ่อมาแล้วนะคะ เดี๋ยวยกมือจบหัวพร้อมกันนะคะทุกคน สาธุ สาธุ วันนี้ย้ำแหนมจ้าใส่บาตรวันนี้ย้ำแหนม สาธุ เดี๋ยวรับพรด้วยกันนะคะทุกคนหลวงพ่อมาแล้ว วันนี้มากี่องค์สามพี่มอมกับพี่ปุยมาไหม มาอยู่ข้างหลัง โอ้โหข้าวเหนียวไอ้ข้าวเหนียวโน่นข้าวตากนั่งดีๆลูกเดี๋ยวเรารับพรด้วยกันลูกนั่งเฉยๆนั่งบนเก้าอี้เลยดีๆลูกปุย
อภิวาทนาสีริสนิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวาทันติอายุอโนสุขังพะลัง เกินโดนล็อกไปแล้ว
ไปเลยลูกไปดีๆปุยใครที่เห็นคลิปนี้ขอให้ได้บุญนี้ด้วยกันนะคะ ขอให้บุญหนุนนำในทุกๆสิ่งนะคะ ขอให้บุญรักษาคุณพระคุ้มครองนะคะ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ เดี๋ยวดูกันนะคะว่าหมาบ้านนั้นจะกวดไหมหมากวดแต่เจ้าของไม่ไล่ดุอย่างเดียว เห็นไหม แค่นั้น อ้าว ใคร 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 ใครนั่งรับพรวะ ข้าวเหนียว นู่นข้าวปุ้น ไปเข้าบ้านลูกยังหนู เร็วๆ ไป แม่จะไปสวดมนต์นั่งสมาธิต่อเร็ว ข้าวปุ้น <laughs> แมวลายวัว มีไฟตรงปากด้วยนะ ข้าวเหนียว หนูโดดหาแม่สิลูก ข้าวเหนียว นี่ ข้าวเหนียวกับข้าวโพดนะ เวลาเรียกเนี่ยจะกระโดดขึ้นบนอะไรนะ บนตัว เหนียว หนู นี่ มา โดดพุ่งหาแม่เร็ว เร็ว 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 มา โดด อึบ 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 ไม่โดดแล้ว ไม่โดดแล้ว เล่นกันแล้ว ดวงอาทิตย์ก็กำลังจะโผล่ขึ้นจากทิวไม้ตรงนั้นนะคะ นู่น ต้นลี อะไรนะ ลีลาวดีใช่ไหม ไปลูกเข้าบ้านเร็วๆ ดูเอาแล้ว ไปเล่นกันแล้ว ข้าวตาก ข้าวเหนียว ข้าวปุ้น ข้าวตาก หนูเข้าบ้านเร็ว ข้าวปุ้นเร็ว ข้าวเหนียว <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ดูคลิปนี้จนจบนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งการแจ้งเตือนด้วยนะคะ ข้าวตากหมาสีแปลก